เอาแล้วแต่มันจะเป็นไปนางเอ้ย เพราะว่า
อืม
ดอกมือสวยฮ้อนดอกมือละฮ้อนนะ
หนาวๆก็ต้มน้ำขิงน้ำชาดื่มมีน้ำผึ้ง
แต่ว่า แต่ว่า ทั้งขิงทั้ง ใบเตยทั้งตะไคร้ทั้ง สารพัดที่ใส่ไว้น่ะ
อืม มีน้ำผึ้งบ่ล่ะน้ำผึ้งอ่ะ
นี่น้ำผึ้งก็อยู่ในตู้นี่
นั่นน่ะเหยาะจักหน่อยพอกอมแก้มคอนะ หน้าหนาว อยู่เมืองหนาวเห็นบ่เนี่ยน้ำร้อนเบิดมื้อเบิดเว็นเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้กินน้ำเย็นดอกปวดแข้ว
อืม
เล่นเสียบเบิดมือ
อุ่นมาใส่เสื้อเออ เสื้อลูกสาว
เอาออกมาซักเบิดแล้วเด้เหลี่ยอยู่หั่นชุดเก่าไอ้ เหลี่ยอยู่ สามโตอยู่ในรางในน้ำแม่เอาออกมาซักเบิดแล้ว
อืม
ซักทุกมื้อน่ะส่งมือซักทีนึงบางทีก็บ่ซักเที่ยงดอก ไปนั่งซักอยู่บนรางถ้วยรางสามเขาพุ่นน่ะตักแดดพวกถ้วยก็ไปล้างพุ่นเด้อนะ
อืม หาเรื่องหยัง
เอาใส่ กระต่ายกระตากะขนมเส้นของก็ นั่งล้างพุ่นน่ะบ่ล้างนี่แก้ว สองสามมื้อสี่มื้อแล้วตั้งแต่หนาวมาหลายๆเนี่ย ไปนั่งอุ่นๆล้างอยู่ วันนี้แม่น้ำก็เข้ามาหาเก็บผักเก็บนางวะ
อืมคนในให้เข้าเก็บผักในบ้านไปกินมาดิ
อ๋อก็นี่เนาะอันไม่ใหญ่อี
ส่วนแม่ย่าส่วนแม่ย่า
ธรรมดาละ
ได้หั่นซ้ายหั่นขวากินข้าวอิ่มมาหามากอืม
บ่แม่ดูไอ้คนใดอะนั่นนะไอ้
เฮ้ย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 
เออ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 
ใจเย็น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 
โอ้ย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 จะทุ่ม
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น ไปหยุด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 พอ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนกะเหรี่ยงนะ คนชายแดนนะเห็นบนบุกเมืองไทยนะ
ใจเย็น ไปเลย
อืม
ใจเย็นใจเย็น
คนกะเหรี่ยง แดนต่อแดนนะแดนไทยกับกะเหรี่ยงนะเข้าใจบ่แล้วก็บุกมาหากินเมืองไทยอย่างนั้นน่ะ
หยุดหยุดใจเย็นโอ้ โหปะทะกับผู้ใหญ่มานี่ มานี่มานี่
สนิทแต่ไอ้พวกบ่ตัดบ่อุ่มแล้วผู้ชายนะ
เอาอย่านี่น้องซาน
เสียตกเสีย
อย่าใช่ใช่อย่าไปทำอย่าไปทำเขานะ
คุมหน้ามั่งสินะพวก
โอ้ปะทะกับผู้ใหญ่มากเลย
แต่ว่าศาลนี่มาอยู่กับไอ้แบงค์นี่เว้าไทยหลายแล้ว
ซาน
ไอ้แบงค์เลี้ยงเอา คนป่า